สนับสนุนโดย Isuzu X Series หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เจ๊หัน ยะลา ชาวบ้านที่จบเพียงแค่ชั้นป หก ซึ่งอดีตเคยเป็นกรรมกร แต่วันนี้เขาได้กลายมาเป็นนักคิดที่พัฒนาชุมชนของตัวเอง โดยที่จุดเริ่มต้นมาจากการอ่านหนังสือ มาดูกันครับว่าหนังสือเล่มไหนที่ทำให้เจ๊หันสามารถคิดอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับตัวเองและชุมชน จนเกิดเป็นโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาชุมชนของเขากันครับ
พอมีโครงการในมัสยิดเกิดขึ้นจึงทำให้ได้อ่านหนังสือ
ใช่
หนังสืออะไรเล่มแรกที่ทำให้เราได้ ฝึกคิด
คุณหมอดูลิตติ้นนี่แหละ วันนั้นก็ไม่นึกนะว่าจะไปอ่านหนังสือเล่มนั้นนะเออลองหยิบมาอ่านดูนี่คือจุดเริ่มต้นของการอ่าน
หนังสือเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรครับ
มันเกี่ยวคือคุณหมอหนีจากโจรสลัดตอนนั้นน่ะโจรสลัดเนี่ยไล่จับปล้นคุณหมอเนี่ยในเรือลำนั้นน่ะแต่เรือลำนั้นน่ะบรรทุกสัตว์มาทุกชนิดหนีไม่ทันแล้วคุณหมอสัตว์ทุกชนิดก็บอกว่าถ้าโจรมาปล้นนี่แน่นอนชีวิตของมันคือตายคุณหมอเลยถามสัตว์ทุกชนิดว่า แล้วเราจะหนียังไงบางตัวบางตัวเขาบอกว่าไม่ต้องหนีเหอะตายแล้วแหละ นกนางนวลก็เอ่ยบอกว่ามีเชือกไหมนกแก้วบอกว่ามี อ๋อเขาช่วยกันแก้สิแก้เชือกดิแล้วก็โยนลงไปในทะเลอีกสัตว์ชนิดบอกว่า เฮ้ยหนีไม่ไหวอยู่แล้วยังอีกไป
จะเอาเชือกไป
ไปเป็นภาระอีกตัวทวงอีกนกนางนวลตัวที่พูดว่าให้แก้เชือกเนี่ย
ทวงอีกเออ
บินหายไปเอาสักพักหนึ่งนกนางนวลก็บินมา แล้วก็
กลับมาพร้อมฝูง
กลับมาพร้อมฝูงก็ตัวหนึ่งเส้นหนึ่งตัวหนึ่งเส้นหนึ่ง แล้วก็คาบแล้วช่วยกัน ดึงเรือของคุณหมอหนีจากโจรสลัด
วินาทีที่อ่านจบปุ๊บย้อนกลับมาคิดกับตัวเอง
อืม ใช่
ได้แง่คิดว่า
ต้องทำสักอย่างหนึ่งให้เกิดขึ้น
อืม อืม
ให้เหมือนนกนางนวลที่ทำคือเรือคือครอบครัวนก คือผู้อยู่อาศัยในครอบครัว เชือกคือระหว่างการสืบพันธุ์ระหว่างครอบครัวที่นกนางนวลต้องพาเรือ หนีจากโจรสลัดก็คือครอบครัวหนีจากความลำบาก
สุดท้ายก็เลยคิดได้ว่าพออ่านหนังสือเล่มนั้นปุ๊บต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเหรอครับ
คิดได้ สักอย่าง
จากการอ่านหนังสืออ่านเล่นของเด็ก เจ๊หันได้นำมาพัฒนาต่อยอดให้เกิดความสามัคคีในชุมชน จนเกิดเป็นกองทุนหมู่บ้านที่ให้คนในชุมชนร่วมกันออมเงินวันละบาท และหากต้องการพัฒนาอาชีพหรือรักษาพยาบาลของคนในชุมชน ก็สามารถดึงเงินออกจากกองทุนนี้มาใช้ได้ครับ
อันที่จริงกองทุนที่ดำเนินการอยู่ทุกวันนี้ตอนเริ่มต้นนั่นนะคนเขาไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่กุศโลบายที่ใช้ก็คือว่าตั้งชื่อซะว่าเป็นกองบุญหมายความว่าคุณทำบุญวันละหนึ่งบาทเพื่อที่จะช่วย ใครก็ตามที่เจ็บป่วยใครก็ตามที่ตายใครก็ตามที่คลอดลูกเพราะฉะนั้นในตอนเริ่มต้นเรียกว่ากองบุญแต่นี้พอมากองบุญมันโตขึ้นมันต้องดำเนินการตามกฎหมายในทางกฎหมายเรียกว่ากองทุนมันจึงเปลี่ยนไปนี่คือวิธีของบางเจ๊ะหัน ที่จะหาวิธีต่างๆที่จะให้ชาวบ้านเข้ามาร่วมด้วย ก่อนที่บางเจ๊ะหันจะคิดเรื่องกองทุนสวัสดิการชุมชนเนี่ยความคิดนี้มันเกิดขึ้นจากการอ่านหนังสือเรื่องดอกเตอร์ดูลิตเติ้ลเมื่ออ่านหนังสือดอกเตอร์ดูลิตเติ้ลก็มาตีความว่าไอ้คนหนึ่งคนเนี่ยนะถ้าเกิดว่ามันมารวมกันเยอะๆมันก็จะนำชุมชนไปสู่จุดหมายปลายทางได้นั่นคือนั่นคือสิ่งที่เขาคิดตั้งแต่แรกซึ่งเริ่มมีปัญหาเพราะว่าคนทั้งหลายเขาเวลาเวลาบางเจ๊ะหันเขาคิดจะทำอะไรแล้วก็ไปบอกคนโน้นบอกคนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอกไอ้นั่นทำไม่ได้หรอกอันนี้มีปัญหาทุกคนมักจะพูดอย่างนี้หมดนะครับ
วิธีการที่เมื่อเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย และเรามีสิ่งที่เรามั่นใจว่าเป็นสิ่งที่ดีหากเจออุปสรรค หรือเจอ สิ่งที่ไม่เอื้ออำนวยเนี่ยหนทางใดของการที่จะทำสิ่งที่ดีนั้นเนี่ยต่อไปเพื่อที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจและทำตาม
ทำเองครับ
อ่าอ่า
คือทำเอง อะไรก็ตามที่มีปัญหากับคนอื่นและคนอื่นไม่เห็นด้วยคือทำเอง
เราไปต้องไม่ต้องไปเชิญคนอื่นเราทำให้เห็นเลย
จากการอ่านหนังสือนั้นสามารถทำให้คนคนหนึ่งนั้นมีวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับที่สำคัญเขานำความรู้เหล่านั้นทำให้ชุมชนของเขาแข็งแรงแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
และด้วยโครงการสวัสดิการชุมชนนี้เองแหละครับที่ทำให้ชีวิตของชาวบ้านในคลองขนานนั้นเปลี่ยนไปจากเดิมที่ไม่เคยมีการปฏิสัมพันธ์กันแต่ในปัจจุบันครับชุมชนแห่งนี้ได้เกิดกิจกรรมมากมายที่ชาวบ้านมาทำร่วมกันยกตัวอย่างเช่นในวันนี้ครับที่มัสยิดมีกิจกรรมทั้งมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กเรียนดีรวมไปถึงการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านที่สร้างความสามัคคีให้กับชุมชนอีกด้วยล่ะครับ คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าก่อนที่ชุมชนแห่งนี้จะมีกองทุนสวัสดิการชุมชนเกิดขึ้นนั้นชาวบ้านที่นี่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะยากลำบากเลยทีเดียวล่ะครับแต่ในวันนี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นกันเป็นผลมาจากการอ่านหนังสือของเจ๊หันที่นำกลับมาพัฒนาชุมชนจนทำให้เกิดรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขกันเต็มหมู่บ้านเลยทีเดียวครับ
ท่านจะใช้วิธีการไหนก็ได้จะนั่งขัดสมาธิจะนั่งท่านั่งแล้วแต่ท่านจะทำยังไงหนึ่งสอง ไปแล้วครับลูกแรกลูกแรกไปแล้วครับออกแล้วครับลูกแรกครับ อย่าเข้าใจว่าหนุ่มและจะแรงดีกว่าครับไม่ใช่ครับฮานีอายุไม่ใช่อุปสรรคครับกลับกลายเป็นว่าอายุคือประสบการณ์ครับฮานี ใครจะเป็นผู้ชนะ กองเชียร์เต็มที่ครับกองเชียร์เต็มที่ อย่าคิดว่าตัวเล็กจะตำช้านะครับดูจากเครื่องแกงสิครับของแกละเอียดแล้วนะครับละเอียดแล้ว
นี่เผากะลามะพร้าว
อ่า
นี่คือถังที่เผากะลามะพร้าว
ครับคือเอากะลามะพร้าวสดๆนี่อย่างนี้อย่างนี้
เออเผา
เอามาใส่ไว้ในนี้
อ่าเผา
แล้วจุดไฟเผา
จะเผาเผาแบบนู้น
อ๋อ
ที่บรรจุในกระสอบเนี่ยเสร็จแล้วพร้อมส่งไปขายเนี่ยนี่เผาเสร็จแล้ว
ก็เป็นถ่าน
เป็นถ่านแล้วพอเป็นถ่านแล้วเราเขาก็ไปอัดอีกทีหนึ่งเพื่อจะ
อาจเป็นแท่ง
เป็นแท่ง นี่กิโลละเจ็ดบาท
ขาย นี่ถุงหนึ่งกิโล
ก็ยี่สิบกิโล
ถุงละประมาณร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ เนี่ย
สร้างรายได้ให้ได้ละ
ตั้งรายได้
วันหนึ่งทำได้กี่ถุง
เนี่ยวันนี้ผมสมมติว่าเผาสองถังเนี้ย
อ่า
เต็มสองถังเนี้ย ร้อยกิโล เริ่มจากการที่ว่าทางหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
ที่เขาบอกว่าให้คว่ำกะลา
เขาให้ความกะลาเพราะอะไร
อยาก แก้ยุงลาย
เอาแก้ยุงลายไม่ให้น้ำมันขัง
อ่า ไม่ให้น้ำมันขัง
ในกะลามะพร้าวอ่า
แต่ผมก็บอกที่ประชุมเลยบอกว่าโอเคผมขอซื้อกะลาได้ไหม
อ่า
เอ้าบ้าเหรอคิดยังไงอ่ะเราเนี่ยรณรงค์ให้คว่ำ
อืม
ให้ชาวบ้านคว่ำรู้จักคำว่าเรื่องยุงลาย แต่ผมดันบอกว่าผมขอซื้อได้ไหม
อืมแล้วคิดอะไรอยู่นะวันนั้น
ผมก็คิดว่าถ้าเราเอาคว่ำอย่างเดียวเนี่ยวันไหนมันมีไก่ไปเขี่ยมันก็หายแล้วทำไมเราไม่คิดไปไปอย่างอื่นแล้วบอกว่าเอาไปเผาเสียเนี่ยเราต้องแก้ไม่ใช่ว่าเรามาแก้แค่ปลายเหตุแค่คว่ำมันเกิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็เลยบอกว่าอ๋อผมซื้อจริงทุกคนก็ยังไม่เชื่อ
อืม
หาว่าบ้า คิดอะไรแปลกๆไปซื้อกะลามะพร้าวเอามาเผาทำเป็นถ่านมันเป็นไปได้เหรอถ่านไม้เยอะแยะไปหมดคุณมาเผากะลามะพร้าวเนี่ยมาทำเป็นถ่านคุณจะได้กี่บาท
คนอื่นเขาก็ไปตัดไม้ทำถ่านง่ายกว่า
เอาเขาตัดเห็นไหมไม้มียางพารามีไม้กงกลาง
อ้อ อืม
ที่เขาบรรทุกกันอยู่
อืม
กิโลละยี่สิบเท่ากัน
อืม
ผมส่งทำกะลาทำถ่านนี้กิโลเจ็ดบาทแต่พอไปตลาดแท่งมันก็เท่ากันด้วยถ่านไม้
อืม
ยี่สิบบาทเหมือนกัน
อืม
เราก็ได้ช่วยชุมชนไปด้วย
อืม
ในตัว
ทำเองคนเดียว
มีภรรยามีน้อง
อืม
ช่วยกัน
อืม และไอ้ตรงนี้มันไปได้มาจากการอ่านเรื่องอะไร
ไปอ่านหนังสือเรื่องสุขภาพดู
อืม
เรื่องแก้ปัญหาชุมชนดู
อืม
เช่นชุมชนตอนนี้ปัจจุบันที่เขาอ่านและเขาสำเร็จไปแล้วใช่ไหมคือเขาก็บอกว่าเออนี่คือการสำเร็จของของชุมชนแต่ละชุมชนที่มันมีหนังสืออยู่แต่เขาบอกเรื่องความสำเร็จแต่ไม่มองที่จุดดั้งเดิมของชุมชนก่อนว่าชุมชนเนี้ยมันมีอะไรอยู่คือทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่มองแค่ความสำเร็จมันต้องมองตั้งแต่พื้นฐาน มันต้องมองตั้งแต่รากของมัน
ปัจจุบันเจ๊หันทำอาชีพอะไรบ้างครับ
เผาถ่านอย่างเดียวแล้วตอนนี้
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวแล้ว
อาชีพหลักคือเผาถ่าน
เผาถ่านแล้วถือหุ้น
ไม่เป็นกรรมกรแล้ว
ไม่เป็นแล้ว
อ่า
จบไม่เป็นแล้วดูแลชุมชนแล้ว
อ่า
ช่วยเหลือชุมชนแล้วตอนนี้ทำกลุ่มนี้
ซึ่งพวกนี้ก็ได้มาจากการอ่านหนังสือทั้งนั้น
การอ่านทั้งเลย
อ่ะผมอยากจะเห็นเหลือเกินว่าแต่ละอย่างที่บางว่าเนี่ย
อ่าโอเค
ปัจจุบันมันเป็นยังไงไปแล้วบ้างในแต่ละที่พาไปดูได้ไหม
ก็ พาไปดูได้ไปดูที่จัดสรรก่อนนะ
ได้
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจากหนังสือวิธีการปลูกหญ้า หนังสืออ่านนอกเวลาของเด็ก รวมไปถึงหนังสือสุขภาพชุมชน จะทำให้เจ๊หันและชุมชนพลิกชีวิตไปได้ขนาดนี้ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันต่อครับ ว่าการอ่านหนังสือนั้นทำให้เกิดผลกระทบอะไรกับชีวิตของเจ๊หันกันอีกครับ